สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเกลชวนกินนะคะ วันนี้ค่ะ แม่น้องเกลชวนมาทานทาโกยากินะคะ พอดีเลิกงานค่ะ แล้วก็ไปเดินตลาดนัด แล้วเจอทาโกยากิเข้า ก็เลยซื้อมาทานตอนเย็นค่ะ มาทานไปด้วยกันนะคะ น่าทานมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ จานนี้ทั้งหมดเนี่ย หกสิบบาทค่ะ แม่น้องเกลใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ จ่ายแค่สามสิบบาทเองค่ะ อร่อยแล้วก็ถูกไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ แม่น้องเกลดีใจมากเลย เนื่องจากคลิปเมื่อวานนะคะ ไข่ตุ๋นกระบอกไม้ไผ่เนาะ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาอีก ตั้ง ห้าหก คนในวันเดียวดีใจมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับผู้ติดตามเพิ่ม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกลค่ะ มาจ้า เดี๋ยวเรามาฉลองด้วยทาโกยากิแล้วกันเนาะ ทั้งหมดนี่นะคะ สิบห้า ลูกค่ะ ลูกละสิบบาท ห้า ลูกยี่สิบค่ะ ใจดีเนาะ นี่ มีหลายไส้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวที่ที่แม่น้องเกลจำได้นะคะ ก็จะมีแซลมอน สาหร่ายญี่ปุ่น แฮม ชีส ไข่กุ้ง กุ้ง แล้วก็หมึกค่ะ แล้วก็ไส้กรอก ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะ เดี๋ยวแม่น้องเกลทานเผื่อนะคะ ดุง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  คำโตๆเลยค่ะ อืม อร่อย มาจ้า อร่อยค่ะ กินต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> อันนี้เป็นไส้สาหร่ายญี่ปุ่นค่ะ สีเขียวๆ ของตลาดนัดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ จะถูกจะแพงคนเราก็กินได้แค่อิ่มนะคะ เดี๋ยวสักสองลูกแล้วกันค่ะ กินคนเดียวจะสิบลูกแล้วนะคะเนี่ย เอาทานเผื่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่น้องเกลต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับผู้เข้ามาติดตามใหม่นะคะ แม่น้องเกลดีใจมากๆเลยค่ะ จะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ ยังไงสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่รบกวนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกลทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ